ไม่มีใครไม่รู้จักเขาโรเบิร์ตสายควันโรเบิร์ตไปแล้วอะใช่ครับโรเบิร์ตสายควันนะนะถูกตั้งนาะทีนี้ตั้งผมเลย มันไปลงพักพี่เคยไปออกไปไงเคยออกที่บีอาไปไงเคยไปไปแล้วไปไงถ้าผู้หญิงเขาไม่เลือกเขาจะดับไฟทีละดวงเจอไหมนี่เป็นไงวันนั้นพอเห็นหน้าพี่ไม่ดับทีละดวงมันดับยังไงมันดับทั้งศัตรูเช็คร่างกายทุกเดือนว่าเราทุกเดือนครับมีสารอะไรอยู่ในตัวไหมเราเนี่ยไม่มีครับเคยสูบอะไรหนักๆเข้าไปไหมไม่เคยบุิรี่ติดไหมน่ะมึงจับกู คนต้องบอกเลยนะว่าใครท้องหรือว่าใครมีครูบาอาจารย์มีของอย่าได้ทดสอบอย่าได้ลองอ้าวคนมีของเข้ามาไม่ได้เลยครับไม่ได้ไม่ได้เอาครับผมก็โทษก็เดี๋ยวคนมีของคือคนมีครูบาอาจารย์มีขนาดคุณแค่ในศาลในบ้านคุณยังไปทําแบบนี้ในซอยคุณทําแบบนี้ต่อไปศาลเจ้าพ่อเสือศาลแม่ไซศาลโน่นศาลนี่คุณไม่ไปทําอีกเหรอมันจะทําให้ศาล ตวนไอ้น้องเนี่ยหน้าตาเองเนี่ยมันอ่อนต่อโลกนะครับกลับบ้านซะกลับไปกินนมครับแล้วเข้านอนไปคุณแม่ผมก็บอกเงี้ยครับพ่งนี้ผมมีเรียนซัมเมอร์เช้าด้วยครับผมขอคุณตำรวจมาไ <ป S 1> นไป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 โทรศัพท์ครับนายดีอะโลอ่ะไม่เห็นมีใครเลยแม่ผมบอกนายว่าเนี่ยโทรศัพท์โตออยังป่านนี้ไม่รู้จักนะครับ เอาเข้าแล้วอยู่กับที่นะครับอยู่กับที่ครับมีบอากันเลทให้พวกมดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปอหนึ่งเลทปอสองปอสองไม่อยู่ตอนนี้ปอสองขึ้นปอสามไปแล้วเห็นแล้ออกไปสั่งเลยดีกว่าครับนายวันนี้เหลือเพียบยังไม่ได้ออกสักใบเขียนไป <c oughs> ไสั่งให้เขาเลยจบมีสองซิงเกิลด้วยกันนะซิงเกิลแรกก็ไฟลอยคอยรักนะฮะซิงเกิลที่สองก็ ช้ำหนักนะฮะเมื่อรักจากฟอยนะครับผมฟอยนี้ของพี่นำมาฝากเธออย่ามัวแต่เพอให้คนอื่นลอกฟอยนิดหนึ่งนะที่แรกไม่ได้เป็นกำนันหรอกไปเดินห้างกันแล้วไเป็น,นไปเดินห้างได้เป็นกำนันได้ไงอะ่ะเขาให้บัตรกำนันมาผมตอนนี้ก็ หันมาทําธุรกิจด้วยธุรกิจทำอะไรครับคุณเบิร์ตทำอะไรครับขายอุปกรณ์รถยนต์นะอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อ๋อขายพวกอะไรครับอ่าก็จะตีเี้ยเี้ยอันนี้คือตีอันนี้เต็มใบแต่ถ้าเอาอุโสกเราเราตีให้เกียรติเขาครับตีครึ่งใบพอตีเต็มเต็มแล้วไม่ต้องให้กองให้เกียรติกูไม่ได้มีเกียรติอะไรนักหนาแร้ว